ห้านิ้วของเราไม่เท่ากันฉันใด มนุษย์ย่อมมีอารมณ์แตกต่างกันฉะนั้น เปจิเนอเซโบตตือดาซาบา ปากยอเนอากลีทอตกาตกาเนตดีซออันดาซาบาดีเนเนาะ นี้เป็นธรรมะข้อคิดตอนหนึ่งจากพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกที่อยากนำญาติโยมท่านสาธุชนเอามาฝากในวันนี้ เพราะปกติเราย่อมได้เจอเจออารมณ์ความรู้สึกของคนในแต่ละวันแต่ละวันไม่ว่าคนในครอบครัวของเราเองซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกัน หรือคนในหน่วยงานที่เราได้ทำงานร่วมกัน บางทีมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันจากอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ก็ย่อมทำให้กระทบกระเทือนต่อจิตใจของเราไม่มากก็น้อย ถ้าเรามีสติมีข้อคิดข้อปัญญาที่จะปรับอารมณ์ความรู้สึกกับความคิดเหล่านั้น เราก็จะดำเนินชีวิตไปได้ด้วยความสงบสุขได้นะ การปรับอารมณ์ การทำความรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของเราเองหรือต่อของคนอื่นเป็นเรื่องที่สำคัญ อีแกตาเตมีเนาะเนาะเลอแกตาสุตาซอตาสิกอสิยาเลอทือตอบปลาคือเนตาจมูกเตนียอีเนาะแกตาโดเลอพระพุทธเจ้ามาศาสดาโลกดอตต่อดอเนาะเลอพระอายันกนทยะนี่นี่เดอแต่สุดแต่สอคือเจ้าชายสิทธัตถะพีเวดาบาตาจิตากโตเลอหมัวป่าอากอเกเลอเหออเปือแบกอเกเกอีนี่เวดานี่ <coughs> ซาลอเลอตาปูแพลเลอตามือตาคือดิซอเลอเหอเกิดภาคีอะเขือขอเกิดภาคีอาตาโอตาโชละแกบะเจ้าปาแกบะตาโคตานะนี่นี่ตาตซาลอเวบะอาปาก็เมื่อถอละหลอนี่เนอาตาเตียวกามีมีเวลาซานี่นี่เดตาโมแกซาเลปะปูแพลคีตานะปะปูแพลคีตาตะมือตาดึกเปที่เวเลเอออปูคีนี่ไปให้ปาโอเดตาก็ตาแคโอเดตาหน้าตาพอนราลิมาซีมาชาราลินี่เดเวดานี่ตาตะมือมาซาเลนี่นี่บะนี่เดคือแกลคือโกลเดปาเตียวกามีมีอีนี่เล่นเตามูเลเนินตะกาตะกานี่นี่เดดีนี่เจเนาะอีนี่จุดนั้นเกิดโตก็บอกก็กันหรอตะกาตะกานี่นี่โนเดเดโอเดหล่อโอเดโพโอเดลีโอเดปูโอเดแวนี่นี่ တကားတကားချုံမတမီတကားတကားတဲတမီနေနေတက်လိုက်တချွေခေါ်တက်လိုက်ဘူခေါ်ပါထိုးစတရဆောနချွနဇေဘိုနေတတူရာစာကောဘောပါအင်းနေနေဒါနဘာခေါ်လဲကျချုံမတမီခေါ်တတဲတမီခေါ်ပါဒါဖူထောင်းကေနေဒါနမေအိုလတာထုတ်တီတတန်ဆာဒါခေါ်ဒဆာနော်ချုံမပါစာချူမဘချုံမပါစာချူဒါနလဲ <coughs> နမနေနေဒါလဲခုခုနေနေအပွဲတော့အလို့တော့အင်းနေပမေမာတာမီမီနေနေဒါနေတာထုတ်တီတတော်မျိုးလဲနေစာကိုပူဒါကညောတဲ့ကျဒါနကလေးမီထောလာမှုတမှုဘာကြည့်ကြည့်ရဲနေဒါနမေဖိမာတာနေဒါ <coughs> တာကရောတာကွာတာခဆာဒီဆလနမေမာတမီမီဘာတဘာနေဒါဒန်မျိုးလစင်ဟာတခါနေကဲတဘချေနော်မိတလနမေချမောထော်လကလီမိတမှုပါအမေကဲလတမစီမချာဒါကဘာအိုကေလေတိုင်တကွိဘာကရလတမစီမချန်တမဘာကလီမီထော်လတောဟမ်လာဒါ <coughs> ကဘာမာလိုမတော့ကလကလီစောလတဘောဟမ်လာတဘာကလီမီထော်လတာတလို့တော့ပါလေမလခွာဒါကဘာမလိုမတော့ကေကလီမီထော်လတပူတတဲ့တတဲလတတဲလအတမှုတပဘာအကဲတော့တိုင်လောချိုကေတချီချေဖတ်ဒေတပဘာပလောပဘာကတော်ကေပတပတတဲလပတတဲပတကတော်လဘာနီဒါကကဲအမူလကဟာဂွန်ခနုခပလေခဟာဂွန်တာထတီတတော်ဆာဒဒီဆလတမှုတာကျွဲတဲ့နကဘာမာခိနော်မီကလီမီထော်ဒီဆလတာကမဇဲမီဒီဆလအကထုကမနာနေအင်းနေနေတဲ့တာလေအိုလေတာဖာလောတာဒိုတာဟေလာရဆွေလာစာကဲလေธรรมะခါနေနေလစင်ခါနေနေနေမေဒီဆလဟအကဲတာကွာချေတာပလောလေနမေကလီမီထောဘာမိတဘာတမေဘာနေဒါနကခေါ်ကင်စာစေလေတာခဆာလေနကလဲနော်စာဘာစာနေချုံမဒစာကခေါ်ခေါ်နေစေနေနေဒါမေဆလန်စင်မျိုးနေနော်အင်းစင်အိုကေကေธรรมะโอကေနေအဘလူဒီဆလပညောတကကနေအကလီထောတဲ့ဒီစာစဘာနေဒါမျိုးလေတာခဆာလေကတဘူတဘာနေနေဒါအာဘာမေလက်တုကလဲလက်တုကောရစာပိနေနေနေ။
เดเลิกเลยก็มาโดถอโดถอเดโตไว้บ่อีนี่นี่อับเลือทำเอาดีนี่เนาะ เลือตาดึกตากรอเลอเออเป่าเลือสินห้าเนี่ยนี่อับเลือดีนี่ มีสลับกลีดิซาซาตการการนี่เนาะ อีแกตาสุรซอยมีละทื่อถอดปลากันนาเตนี่ไงเนาะ เดปูผัวปูเมืองพัตตี เมโดกนะ ทีบะบลือดะฮิแนวเนาะเมทีบลือดะคือเนาะเอเลอปูผัวปูเมืองพัตตี ปูปูปูก็การโอเดตาบิมือซับพุยตามแนวแกเนาะตามลือเนาะ คนที่เสียสละทุกอย่างจะได้ทุกอย่าง แต่คนที่คิดว่าตัวเองมีทุกอย่างคือคนที่ยากจนที่สุด ปาเลออาเหลอตาก็มี นิบะเกดตาก็มี ตาปาเลอเออ แต่เวลาเลอสตาโอก็มีแกปาเลอเอออภอ มุนอ นี้เป็นพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกตอนหนึ่งที่พระเจ้าพิมพิสาร ได้ ทบทวนตัวเองได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้น เมื่อคราวที่ พิจารณา ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั้น เสียสละทุกอย่าง ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ พ่อก็จะยกให้ หรือตำแหน่งเมืองที่ไปรบแต่ละที่แต่ละที่เพื่อที่จะได้แย่งมา แต่พระองค์ไม่อยากจะให้ไปรบ ด้วยการเสียสละไม่ให้เกิด การฆ่าฟันกันขึ้น ในที่สุดก็ชนะศัตรูด้วยใจที่เสียสละ และในที่สุดก็ได้มิตรกลับมา ซึ่งตรงข้ามกับ เจ้าชายเทวทัตหรือว่า เจ้าชายอชาตศัตรูซึ่งเป็นลูกชายของตัวเอง ซึ่งอยากได้ทุกอย่างแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ทุกอย่าง อันนี้ เป็นข้อคิดที่อยากจะให้พิจารณาในการใช้ชีวิตบางทีเราอยากจะได้ทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้มา อีเกดตาดิตาโดตาสุตาซอดอเตมีดอเลทือทอพลาเตนิยาอี ดิซอเล ญานี่เดพระเจ้าพิมพิสารนี่อเวดานี่เด อาทีอากวา กว่าทีลอซาดิซอปะเกเจ้าชายสิทธัตถะนี่อเวดานี่อาโคกซาโอ อาปาเกเหลออเกเกทอจอปา เดเกทอตา โอตาโชเลอโจกุหมอพะโด โอดาแปลบอนี่ดาเบดะตมาเนอตมีบาภาคีปราคีก็มี เล ทีเลก่อดอกกระดื้อเนก่อกระดื้อเน ซานี่นี่ดากันนี่มาก่อละแหลละทอนี่เวลานี่เตอเชลตาดื้อบา ดื้อดานี่มาวิบลดาเฮลอกิดอ อ่าปาเลตะกอตะกอนี่เมื่อกี้ดิซอเลเอกิดาซากุกิดาซา เลเลเกเกนี่แต่ตากุยเนี่ยราถอราถอเทลอรสุเลสันเนี่ยราถอราถอดอ อีนี่นี่เตอดิซอเลเจ้าชายเทวทัตกบะ สัลลอก็มีเลเลเกเกเตนี่บะนอมีบา เตอดิซอเลเจ้า ชายอาชาติศัตรูกบะสัลลอก็มีเลเลเกเกเตนี่บะนอมีบาลอปอก็มี อีนี่แต่เวดา ว่าเลเออเฮลอสุเฮลอซาเฮลอตาก็มีเลเลเกเกนี่บะเกดอก็มี ปาเลเออแต่เวลาซาตาอุตาเซ ญาเนี่ยก็มีลูเนี่ยก็มีนี่ดาเลเลเกเกน่ะแกดอปาเลขอโพนาแต่คลือดอแต่นี่บะนอแต่มีเลย ดาปะเต่ามูเลมิชิมหาเนี่ยบะจิบะบลอเนี่ยนี่คือดีเจเนาะปะลูปะโคเนี่ยปะญาลอเอลอโจเกเลเลเกเกใหญ่ดอตาพิตาลอในดอตาพิตามาใหญ่ดอตา โอมูนี่นี่แกดอเกดอ หรือแกดอเกดอดาแกดอเกดออ๋อตาอีลอโจเกเลเลเกเกตาแกเลหมวดสกอโตเลแต่แกเลปิเลแวโตเล เด ลูดอโคดอตานี่มาดอวี นี่นี่เด แลคิซูตาชูตาชาแลคิซูตา เตมือตาเตแกแลคิซูตาบาที่บาโดเลเลเกเก ตาเปเลตาชูตาชาตามาซีมาชาเด บา เลคิดอคละตนี่บานอตเมียสกอตนี่ตาเคตนี่อีนี่เนาะแกตาดิตาโดดอตอดอเลถือทอพลาเออนะ ชมซาเลปุโพโพมกะพตีทีตากวาตาคาอีมินบะตาจีตากโตคาอีตาเลเปรคาอีนี่นี่เด เกิดผู้สตอนลาซะเนาะแต่แต่มีเนี่ยมาแต่มีแต่มาบะเด มามาเพียบละบะเนาะ แต่เนี่ยแต่ขยันไปเนาะคือเลปุโพโพมกะพตีก็กะโอเดตาเบมือ จับผีตามาเนี่ยออกแกะก็กะมีเกดหิเนาะมีแต่เกดคุยเกี่ยวเนาะตับลือเนาะ การคิดถึงความกลัวมันน่ากลัวกว่าความกลัวเสียอีกทำไมเราไม่ขจัดความกลัวทิ้งเสีย ตาปลีเลเนชโมอลอปลีโดเนเลตาลอปลี บานตะแลเลเนเตมาลอมาคีนตาปลีเลนสุนซาโกปูบา อันนี้เป็น พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกตอนหนึ่งที่ เจ้าชัยศรีทัตถะตอนนั้นได้ คุยกับ นางยโสธราซึ่งได้กังวลในเรื่องความฝันหรืออนาคตที่จะเกิดขึ้น ว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะได้ออกบวชหรือจะได้ไปตามเส้นทางมุนี ดังนั้นท่านจึงกังวล กลัวยิ่งกว่าเหตุการณ์ที่จะมาถึงเสียอีก เจ้าชายสิทธัตถะให้อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องกลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเหล่านั้น อีแกดอตาโดดอตมีดอเนาะดิซอเลอร์เจ้าชายสิทธัตถะนี่เดออาเตกโตตาเดออาตาพ่อมุปะเดยะโสธราและอามิโมตาอาสาอืบาตาเลตามีมอเนี่ยอาตาก็เปิดเถาะอาตาคือแกตาเปิดเถาะเลือก็โอเถาะเมเถาะปาเตอในนี่ดาปลีแวปลีดาโอตมือสุพื้ซับพื้ดินี่ดาอาเวดาเจ้าชายสิทธัตถะแต่เวเลเนบะพื้บานบะปลีบาเลนตาปลีนี่ดาปลีเล่นตาชมโมเขาจะดิมันละมาขึ้นตาชมโมนี่นี่ตาชมโมบาจีจีเนี่ยเราปลีโดนี่นี่เลอเออตาเราปลีนอกเนาะอีนี่ไม่ได้เลยปยอมตาอุมูมิชิมหานี่นี่ดาโปปอมือโปเตมือเตเรอบานนี่ดาเปปลีดาเนาะเปไม่ได้ตาปลีเลอปังยอปลีเนี่ยปลีดันดาแล่นี่นี่แต่ดาปลีซอตาซีตาชาเกปลีเดตาออโตอโตบาเกปลีเลอเออเกิดรอพี่รอหมาเกิดรอแจเกิดรอผ้าบาดอซาเกปลีเลอเออปาโตเจอปามาเจอปาโตบาเกเนาะแต่บาจื้อนี่บากาดาดูถอดาอบูดาอ่าอาลัวอาซอดาอาชัวเคลโอเนาะนี่เนี่ยปบ้าปลอบุตนีนี่ครับปไม่ได้ชูดเคลดาปมาเอาแก้บาเนี่ยอะคือแก้ถอตาก็ตาแค่เลอปวคาริดาบาปลอลอซาบาสติลอซาเนาะแต่บาออดบาชั่วโมงบามาบุดตานี่ดามุตนีมีตือปาเลอเหอเปิดออโตเลยบาดาตาเธอที่เตตอซาดาเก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 ลแบบแจ๊เนาะดาปาเลอเหอโอเดปาเลอโพเลมาเลโพเลวาเลปือเลแวเกเลแอเลกุยลาซานี่นี่ดาโอคาดาแอลอกว่าดอจะเกเจเนาะมีสีมีชามาคานี่เนี่ยก็มีตื่นนานนี่ดาเนสุดทอซาทอลอปลีนี่นี่ดาเนบะปลีนี่บาดากว่าเลอเอตาโอมูมิชิมหานี่นี่ดาเลเปเปเลแต่ตาคุยนี่เกเตเจเขาเจดีเนาะบากาดาดูทอปัตโตเจอมาเจอกว่าเจโอดีเนาะอีนี่ดาเลปัตโตเจนามาเจอนามุเนตบาท่าบาเทปัตมาโตเจนาบาเนบามากาเกตนอเจเนบาสเตลอนกว่าลอนซัดนอเจเนี่ยเนเอกวีเลตาเอตากุยนี่ดาเลเลเปเปเจนี่ดามีเปลลอซาได้อีนี่ดามือตนีมีบาเล ตลอพาลอเจมือเตนีไม่บาเลตาชูตาชามาตะแก มือเตนีไม่บาเลออโตโอมือเตนีไม่บาเล เกลอเจลอพานี่นี่ดาปปลอลอปซาลีนี่นี่ดาเลปตอมุคินี่นี่ดา อากเกนี่เลปกจ่าเมตื้อขอดาปภาษาปุบาซาเส กว่าเลนมามิชิมไฮนี่นี่ดาเลเลปไปเขาจะดีเนาะ ตาลอซาอือและตือที่บานี่ดานบะชมที่บา เอแล้วนเปลอลอนซาเลเคเนอีเคเนอีเนี่ยดาเกเก มีเมสเลตาเคเนอีเคเนอีเนี่ยเนี่ยอาแกตากตือซสู้ญาปาสู้ญาปา มีเลตาเคเนอีเคเนอีเนี่ยเลเลเปเปละเกลีละอามีอาบาลีเนี่ยเนี่ยดา แต่บาชุมซาอือเลตาเมญาสู้ญาปาเลบามีเมเลตาเคเนอีเคเนอีมีเกเนี่ยดาตาสู้ญาปานี่เกเกเนาะดีซะเลอปุคีเนเนาะ ตาเลเปโอตาเคเนอีเคเนอีมีเมตาเลออปุคีนี่นี่ดาไปฮีนี่ ดากุยปาเซปาตาเลเคเนอีเคเนอีนี่ดาอากกุยกเชดอปาสุญาปาดอเนาะมือตมือนี่เนาะ นี่นี่มีภาษาบาซาลาบราเมนี่ดาตา มือตาคือเลเนตาอมูดาโอเนาะดาตันบะซูซาอือนบะปลีบะเนาะตาแต่ดิแต่โดใครเนาะทือดอกพลากนาเกเลปุโพแบบโพเมื่อพาตีนี่ดาโอเดตาพุสนกว่าทีลอซาเลตาโอมูเนาะบะปลีญอบะเนาะแต่คันเมเกเมบะดะฮีเนาะเนาะเมเกเมบะดะคุยเนาะเกเลปุโพแบบโพเมื่อพาตีก็กะโดกนะตาตะไคนะแกลูกแกโปโอตาเบมือซับกีก็กะเนาะตับลือเนาะ
ท่านบอกข้าทีเถอะว่าพิธีบวงสรวงบูชาต่างๆสามารถเปลี่ยนกฎของธรรมชาติได้หรือไม่ เนแต่กว่าซา ตาเลอปะ หรือตาเซตาเตมีเตมีเนอเวดา อาชอกแล มาคิตา บะตาเมตาบะเตเนเนเสมิเมีย อันนี้เป็นพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกตอนหนึ่งที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ ขอให้พระพุทธเจ้าได้ทำพิธี บวงสรวง ให้บิดาของท่านซึ่งท่านฝันไม่ดี ว่าได้ นิมนต์พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่ ตรัสรู้นะได้ทำพิธีสงฆ์ให้จะได้สำเร็จดังนั้นพระองค์ก็ได้สอนด้วยอุบาย ให้ พระเจ้าเสนาธิโกศล ได้ หาหม้อสองใบ ใบหนึ่ง บรรจุน้ำมันเปรียงอีกใบหนึ่งบรรจุ หินเมื่อตีไปแล้ว ทั้งสองใบ ใบที่มีน้ำมันเปรียงก็ลอยน้ำมัน ไม่ได้ไม่ได้จมน้ำ ส่วน ใบที่บรรจุหินก็จมลงไป เมื่อถามว่าสองใบนี้ ทำไมอีกใบหนึ่งถึงจม อีกใบหนึ่งถึงลอย พระเจ้าปเสนทิโกศล ท่านพระองค์ก็บอกว่าโดยธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้น พระองค์ก็ได้ตรัสว่าถ้าอย่างนั้น เราสามารถที่จะเปลี่ยนกฎธรรมชาติได้ไหม เราสามารถที่จะเปลี่ยนบาปเป็นบุญได้ไหม บุญเป็นบาปได้ไหม พระปเสนทิโกศล ก็ตรัสว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ พระองค์ก็บอกตรัสฉันใดก็ฉันนั้น บาปที่คนทำแล้วก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้น จะให้ทำพิธีส่งนั้นมันเป็นไปไม่ได้ อีแกดอตาโสตมิดิสเลพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกนี่เด แต่ต่อเลอพระเจ้าปเสทินะปเสนทิโกศลนี่เดอเวดามีมอตาตมือบามุนาคอเด อเม พระพุทธเจ้าอุจาทุนี่เด เสือตาบัวตาดิสเลอ อาคืนนี่ตาเซอคืนนี่ตาสเวดิสเลอ เก มาบุตุเลปะเลอาซีดินี่เด ผู้เจ้า แต่ก็ แล้วทุกคนแต่มาซาเซีย ผู้เจ้าได้ชั่วโมงกันนาที่บลอ แต่ไม่เขาจะมานะแบบมือแวแล ออกมาในสเปอร์คลิปเลตึเพลในเตลอเลไปเพลเตลอโซ เดเตระเลมาเลลอเลมาเลทีนี่ที่เนี่ยเลที่โลเนี่ย เบลตื่นบลอ เมื่ออพอลีมาเนี่ยสเปอร์คลิปเลยบลอเล มาได้คือดิสเตลเนี่ยดเลตือที่นี่ที่บลอด เมื่อเวตาโปเนาะโปเวตาเดลอสเบนี่ด เลเลเปลดาลอจิหิเล โซเปลดาอัตา อืมก็ปอนะเตลอจิวะแต่ว่าคลิปเลยนี่นี่เล เลนี่มาปอเสีย เลโซนี่นี่มาลอจิเสีย แต่อ่ะเลดาอัมบักก็พอเลดากบาลอจิเลโซดากบา อ่าถอพอดีนี่ดามีด้วยธรรมชาติและตบะเตเนี่ยมาซัดดีนี่นี่นี่ดา อาบาเมดีนี่เน เปลี่ยนด้วยเสบา นี่นี่ดาไม่เสไม่บานี่นี่ เน บา นะดีนี่ ดาเดอปากญอละมาบุตตาอดิสเลเออ อามาตาเกดดิสเลเอออาแกโซลาพอรนี่มีดิสเลปัญญาละมาตาเออดา อดิสตาบะเตดากบาลอจืดดิซอเลนี่ อินี่นี่ดา เนนิมนเน เชิญเน แกวนะเก ป่าเลอาสัวโปป่าแกพรามแก สราสมานี่นี่อามานะเสนากาบะ ตาเลแก ตาลบะบะเตนี่นี่ดาอา มาสจานี่หรอ อีนี่นี่เม เมมาพิธีนี่นี่ อ่าเปิดได้เสบะ อีนี่นี่เนปัญญาเลเห อ่า โลบตาโลตาตอโลบตาปุตาบาเนี่ยนี่ก็บามาเลตาโลตาตอ ดาตาโลตาตอดาเวดา วิเชเปเชเลตามุตาคือปูดาเว นี่มาเลตาเอปูดาตาเอนี่นี่ดา อา ถือลอ ผะถือลอ แทะเลตาตมุตาเปดาเวลออีนี่นี่ ประมาณนั้นเสนอตะกาบะ มีเสมีบาเนี่ยเล่นตาอมมูเนี่ยดามาเลเลเลเปเปมาเลตาเรมาเลตาโลตาบะ ปญอตะกาการนี่ตาอาเรเรนี่นี่เลเออาซาสมุโอดิมาไม่มาแบบไม่ เลเปไม่เรนี่นี่ ดาปามาเลก็คือก็มากินเลปา เสียหลอขี้นี่นี่ดามาตเสมาตเลเปเลบะไม่เสไม่บาเนี่ยดา ปลอลอซะอีนี่แกตาดิตาโดตอดิสเล ทือดอพลากุนานียอีเนาะดามิเสมิบาเนี่ยฮีดอนกว่ากว่าแกนตาบัด อ่าซะเลเฮอคือแกดอนตาชุมิชุโมลาเรมิเมีย มีแกดา ฮีนี่อ๋อไม่ได้แกดาคุยเกียว อีดาเกเตเออนาทือดอนานียดามีพอไม่มาไม่นอบะเลเฮตาสุตาซอไคดานั่นคือปลอละเกเลนสุนุสะ เลนั่นคือ กระนั่นคือดึตาเลเฮ ตลบะมาดาบาเชคีเนาะ เดเกแล้วก็กาอุบเดตามีมุสับกีนามันเนแกเนาะจมูตามีเกมีสลาตามีมีเกเลเลเปนาดิสตาจมูสลาก็กาเนาะตาบดื้อตนีเนาะ